อ่าคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคนที่ทำข้าวแตนคลุกฝุ่นนะครับ คุณผู้ชมครับพี่ชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสาบัตครับ
โอ้ผมหาต้องนานนะครับพี่
ครับผม เป็นไงบ้างรสชาติโอเคไหม
เปิดก่อนนะ โอ้ได้เลยพี่
ได้เลยเนาะ
คุ้มค่าการตามหาครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อืม โอ้โหนี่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 โอ้โหแท่งนี้
ไง
save ไว้ก่อนนะพี่นะ
แง่มี save ด้วยโถพอคุณ
<laughs> save ไว้ก่อนเดี๋ยวหมดเร็ว
อืมมีเยอะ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 
<laughs> อืม ทำไมที่ผมหยิบมาเมื่อกี้เป็นแท่งๆอะครับพี่แต่อันนี้มันเป็น
ครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
เศษๆอะ อ่าเพราะอะไรฮะเป็นรูปแบบใหม่เหรอ
อันนี้เหรอ เปล่ามันเสีย
หมายถึงว่ายังไงครับพี่
ก็ก็มันเสียไง
โอ้ย
หล่อเล่นยอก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 คือมันมันไม่สวยเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ็คขายก็เก็บมากินกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อของพี่ก็คือว่าจะต้องเป็นแท่งๆเท่านั้นใช่ไหมครับพี่
ใช่คือจริงๆจริงๆมันจะเป็นแท่งลักษณะอย่างนี้
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยได้
อืมรู้สึกกินง่ายนะพี่นะ
เอ่อก็ก็พอดีคำครับมันก็จะพอดีคำนั่นแหละ
อืม ทำไมอยู่ๆพี่มาทำข้าวแตนนะครับ
ที่รู้เราคือประเทศเรามันเจอวิกฤตโควิดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ทุกคน down หมดเลยโดยเฉพาะอีเวนต์อีเวนต์
ครับ
down หายเกลี้ยงเลย
โอ้โห
แล้วผมเองอะ
จบเลยอ่ะ
ออฟฟิศผมมาหยุดมาหกเดือน
ครับ
เพราะเพราะไอ้โควิดเนี่ย
ครับ
ในช่วงหกเดือนเนี่ย มันก็ไปกลายเป็นเป็นโอกาสให้เราได้ลองคือจริงๆอะผมอะเป็นคนชอบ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 กินข้าวแตนอยู่แล้ว
อืม
ก็เลย เลยเลยอยากทำ แต่ครั้นจะทำให้มันให้มันเหมือนชาวบ้านมันก็คงกระไรอยู่คือตามท้องตลาดมันก็จะมีแบบกลมๆกลมๆกลมๆเปล่าเปล่าคือจริงๆอาชีพหลักผมอะคือคือด้านด้านด้านงานอีเวนต์ทำงานพิมพ์เพื่องานอีเวนต์
คือพี่ทำอาชีพข้าวแตนอยู่แล้วหรือเปล่าพี่ อ้าว อืมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าวแตนเลย
คืองาน inkjet ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าวแตนเลยแม้แต่นิดเดียว
ทำอาหารเป็นไหมอาหารทำเป็นไหม
เป็นทำไข่ต้ม ไข่เจียว
อืม
อ่านึ่งข้าวได้นึ่งข้าว
เอาแล้วอะไรต่ออะไรต่อพี่
นึ่งข้าวนึ่งนึ่งข้าวได้นึ่งข้าวได้
อ๋อนึ่งข้าวได้
อ่าหุงข้าวได้
อืม
หมดละ
เคยเอาไปให้คนอื่นเขาชิมบ้างไหมฮะก่อนที่จะขาย
โอ้ยแถวเนี้ยแถวแถวละแวกบ้านนี่เป็นเหยื่อผมหมดอ่ะ
<laughs>
สมบัติมันดมยังโยนทิ้งเลยสมบัติคืออีหมาที่วิ่งแถวเนี้ยเรียกว่าหมาตัวเองมันดมมันยังโดนทิ้งเลยเออ
เหรอ โอ้โห เหรอโอ้โห แล้วทำไมตอนนั้นพี่ยังมีกำลังใจทำต่อครับพี่เพราะอะไร
โอ้ย หนึ่งละเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันต้องออกตลอดเวลา
อ๋อ
และสำคัญคือความเครียดมันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ครับ
ก็เลยอ่ะไหนๆก็อยากทำแล้ว
ครับ
คิดตั้งนานแล้วหาเวลาจะทำแล้วเอาเวลานี้แล้วกัน
อืม
จังหวะนี้แล้วกันทำมันเลย
อ๋อ
ก่อนหน้าที่จะเจอโควิดงานเรามีเรื่อยๆครับแล้วพอโควิดมาทีนี้งานเรามันหายออกไปหมดเลยครับ งานที่มีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็โดนระงับบ้างโดนเลื่อนออกไปบ้างครับ จน มันไม่เหลือเลย แล้วทีนี้พอ งานไม่เหลือเลยพี่ชาติเขาก็ให้หยุดพักไปก่อนให้แยกย้ายกันไปก่อนครับ ส่วนตัวผมก็ผ่านตัวออกไปวิ่งผ่านแอปบ้างวิ่งอะไรบ้างครับ
พี่ชาติก็โทรเข้ามาให้แบบหยุดงานไปก่อนนะห้าหกเดือน คือหยุดคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้หยุดหกเดือน แต่ก็คือให้หยุดไปก่อนไปเรื่อยๆสามเดือนสี่เดือนผ่านไปอ่ะเริ่มละ เริ่มวางแผนที่จะจะหางานอื่นทำงาน รับจ็อบเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่ตัวหนูเองคือไม่มีเลย ก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ตอนแรกที่พี่ชาติโทรมาค่ะ คือดีใจเลยว่าบริษัทเปิดแน่นอน แต่พี่ชาติว่าโทรมาให้ไปช่วยทำขนม เราก็ตกใจ เฮ้ย ทำขนมก็แบบอ่ะลองไปดูก็ได้ค่ะ พอไปถึงก็เห็นเขาทอดละ แล้วก็พี่นัทให้ช่วยคลุกคลุกขนมแล้วก็ช่วยกันแพ็คเนี่ยค่ะ
อันดับแรกเลยมองไม่ออก เพราะว่าเป็นคนไม่เคยทำขนม ไม่เคยทำกับข้าวกันเลย กับข้าวแต่ละมื้อที่กินก็คือซื้อเอา คือเห็นเขาทอด พยายามเพียรทอด คือเขาเองเป็นคนไม่ทำกับข้าว แล้วเขาทำไม่เป็น คือเขาทอดอ่ะ เขาก็ทอดแบบไฟร้อนบ้าง ไฟ คือเขาทำปรับ เขาใจร้อนนะคะ ก็เลยอ่ะพี่เดี๋ยวหนูช่วยทอด ถุงแรกตอนที่พี่ชาติเริ่มจะขายอะค่ะ พี่มั่นใจแล้วเหรอจะขายหรือว่ามันยังไม่ work แต่พี่ชาติบอกว่าต้องขาย ถ้าไม่ขายเราก็จะไม่รู้ว่าผลตอบรับเป็นยังไง ก็เลยบอกว่าอ้าวขายก็ขาย เริ่มแรกก็ขายกันลงแบบในหมู่บ้านจะมีกลุ่มอะค่ะ กลุ่มขายของอะไรเงี้ย ก็ขายเริ่มจากในหมู่บ้าน เงียบมากค่ะ ไม่มีใครติดต่อกลับมาจนตัดสินใจปิดร้านเลิกขายกลับบ้าน มีลูกค้าไลน์มาสั่งทักมาส่วนตัวว่ารับสามถุง ดีใจกันใหญ่ ก็คุยกันว่าเราควรจะพัฒนา เพราะว่าในเมื่อเราขายแล้วคนติดอย่างนี้ เราก็อยากจะต่อยอดของเตง โดยการขอ อย. แล้วก็ขอขั้นตอนของร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่เราอยากจะไปวางว่าเขาจะรับสินค้าของเรายังไง เราก็ต้องพัฒนาไปให้ได้อะค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่มาทำข้าวแตนเนี่ย
ครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าสิ่งที่พี่อยู่ในจุดนั้นเนี่ยมันโหท่านประธานนี่คือสูงส่งมากนะ
อืมครับ
แล้วพี่ต้องมานั่งขายข้าวแตนเออวันนี้ต้องไปส่งข้าวแตนอะไรเงี้ยพี่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
เออผมว่ามันก็แค่สิ่งที่เราอุปโลกขึ้นมาคือผมผมสามารถเป็นได้ทุกทุกอย่าง จะให้ผมไปอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ในออฟฟิศจะให้ผมไป
อ๋อ
ไปนั่งทำ
อืม
เหมือนลูกน้องตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นั่งตัดงานไปนั่งปริ้นงานขึ้นกระไดไปติดงานได้หมดเลยผมได้หมดเลยใช่ไม่โอ้ยอายทำไมล่ะครับ
อืม ก็คือทำได้หมดอะไม่อาย อ๋อเอ้ยแต่ผมว่านะเอ่อเรื่องที่พี่ไม่ได้อายอะในเรื่องการทำกินอะอาจจะเป็นจุดหนึ่งอะที่ให้พี่เนี่ยนะรอดจากสภาวะโควิดก็ได้นะพี่
ครับ อืมผมก็ว่ามัน
อืม
มันก็น่าจะทุกคนแหละนะ
อืม
ถ้าถ้าทุกคนมัวแต่มีคำว่าอายบังหน้าอยู่เนี่ยนะ
อืม
ทำอะไรมันก็ไม่ได้นี่นี่คือสิ่งสำคัญของคำว่ามึงอย่าอายอย่าอายทำกิน
ครับ ครับ
มันจะอะไรก็ช่างอะครับมึงอย่าอายทำกินแค่นั้นเอง
ครับ อ่าคุณผู้ชมมีออเดอร์มาครับเดี๋ยวไปส่งก่อนครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ ห่อละสามสิบห้าบาทครับแต่ว่าขับ บี เอ็ม ไปส่งนะครับอ่า โหนี่สั่งมาเก้าห่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กินกันทั้งบ้านเลย
ค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้วค่ะ
เราเองก็ไม่รู้ว่าวิกฤตมันจะมาเมื่อไหร่หรือมันจะร้ายแรงขนาดไหนมองมันให้รอบด้าน มองว่ามันคือโอกาสที่เราได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มันก็จะกลายเป็นสิ่งดีสำหรับเราอะไรก็ช่างเถอะ ถ้ามันมาหาเราแล้วแค่เราสู้กับมันมันก็จะผ่านมาได้ครับ